สบายดีท่านผู้ชม ฮะ
เอาอันไหน
อันนี้แหละ คาดอีก ครับ เดี๋ยวมาคาดถมอีกเทื่อหนึ่ง ไถสวนปลูกหญ้ามื้อนี้ปลูกหญ้าไว้ให้ควาย หญ้าสั่งมาจาก ของพินิจนินนีเอียงเม็ดเอียงวะพอพันก็ลืมซื้อละ สิมาวาน ปลูกหญ้า ปลูกหญ้าไว้เด็กๆให้งัวแน่ให้ควายแน่ น้องชายไถให้ กลับมาอยู่บ้านหาแนวเฮ็ดแล้วบัดนี้ อยู่ซื่อๆบ่มี เงินใช้เลย จักเฮ็ดหยังนี่แหละพี่น้องเฮ็ดไปเรื่อยๆ เล็กๆน้อยๆ เตรียมพื้นที่ตอนนี้สิปลูกหญ้าไว้ก่อน อันดับแรกปลูกหญ้าไว้ให้งัวให้ควายอิหยังพวกนี้ เพื่อว่าเฮาสิได้จัดการมันง่าย นี่ ดินที่เตรียม จักสิเป็นจั่งได ไถ เตรียมดินปลูกหญ้าก่อนอันดับแรกก่อนสิไปเฮ็ดอย่างอื่น พื้นที่หลายโพดพู้นนะ อู้ไปทางพู้นน่ะแม่นเบิด ทางนั้นก็จนพู้นน่ะฮอด เฮือนพู้น เสียดายแต่บ่มีเงิน ซื้อพันธุ์หญ้ามาปลูกหลายๆ ให้น้องชายไถให้ หญ้ายี่สิบกิโลจักสิปลูกได้หลายปานใด สิทยอยคันมันเกิดดีก็สิทยอยปลูกเรื่อยๆพี่น้อง ปีหน้าก็สิเอามาลงใหม่ ปลูกให้มันเต็มเบิดสวน ปลูกแต่หญ้าไปเลี้ยงงัวอย่างเดียว ตัวนี้เฮ็ดเฟอร์นิเจอร์ได้สบายเลย คันคนมีไอเดียนี่พี่น้องเห็นบ่ ขอนมองขอนไม้ บ่ได้วะ กะ ขาดแล้วล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงต่างบ่ทันได้ต่างอยู่ อ่ะ
ขาดแล้วล่ะพี่น้องเดี๋ยวเฮามาหว่านหญ้ากันหญ้าสั่งมาจาก ไร่ไร่ของพี่หยังวะพี่นิดอยู่กำแพงเพชร ที่เพิ่นเลี้ยงงัวหลายๆอะพี่น้องเดี๋ยวมาลองปลูกเบิ่ง คันมันเกิดดีเดี๋ยวสิสั่งมาอีก กลับมาอยู่บ้านนะพี่น้องมาเฮ็ด มาเฮ็ดเกษตรมาเฮ็ดเกษตร ปลูกหญ้าบัดนี้ ปลูกหญ้าไปให้งัวให้ควายเอาให้เมียนำแน่
เอาไปทางนั้นเลยเหรอเฮ้ย
ย่างมาย่างมาเรื่อยๆ
เอาเธอบอกว่าปรับได้ก็คือปรับเอาเนาะ
หมุนมันก็ได้เอามือเอาบางที่มันนั่นมันโฟกัสคนได้
เดี๋ยว
เออเนี่ยถ้ามันบ่นี้มันก็จับหันเอา มามามาปลูกหญ้าซอยนะพี่น้อง ปลูกหญ้านำกัน เถื่อบ่อยู่ไปหันมานี่เพราะอะไรมีหญ้าให้งัวให้ควายกิน มันก็จะจัดการระบบมันได้ง่าย
ฟังแถวนั้นแล้วเหรอบ่เฮ้ย
ยัง บ่ได้หว่านง่ายๆนะ มันสะ เขาว่ามันได้เป็นไร่พุ่นไหม มันนิดหน่อยเห็นบ่เวลาเราหว่านลงมันถี่ ขนาดหว่านน้อยเดียวถ้ามันเกิดให้เบิดนี่แต่คนเขาซื้อไป ของเจ้านี่ส่วนมากเขาว่ามันเกิดกลุ่มเลี้ยงควายอยู่ ประเทศไทย เขาว่ามันเกิดดีของพี่ เจ้า ไม่เนี่ย
มันเบาเด้แต่แหวนบ่หนัก
ได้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 ก็เข่าเท่าไหร่ บ่ มันนิดหน่อยดิ เบิ่งติขนาดเท่าวานมันยัง ในมันยังที่ โอ้ยถ้ามันเกิดให้เบิดนี่ คลิปมันยาวแต่ก็ปิดไว้
ค่อยเติมใหม่ได้เด้นี่เพื่อจะไปตัด
แล้วก็จึงถ่ายใหม่ถ่ายเป็นช็อตๆช็อตๆไปก็ได้ มันจะง่าย บ่ไถหอดบ่แว่
เอาคือว่าให้น้องไทยมันนี่
จักมัน เอาไว้ควายย่างมัน มันได้จูงผ่าน
แล้วเบิดแล้วบ่ดีเฮ้ย เสื้อแขนยาวก็บ่ใส่
แขนยาวบ่มีแหมบอกว่าซื้อเสื้อแขนยาวนะได้ได้นะได้ใส่เฮ็ด
บ่มี
เวียกก็ไปซื้อเสื้ออันนั้นมา กันหนาวมา โอ้ยบักผู้น้อยวะ
ก็มีหั้นแหละเนาะแนวบ่เกียมมา
อันนั้นคือบ่เปิดคันสิถ่าย
เปิดเปิดได้เด้
เปิดตัว เอ็ม มา เอาไม้กันสั่น ถ่ายมันภาพมันจั่งสินิ่งเอามาเบิ่งสิให้เปิด
กลับมาเข้าห่มผู้ใดสิไปตากแดด
ถ่ายดีๆ หัวมันสิถ่ายมันก็ตากเลยเนาะ ข้างหรือบ่ถือข้าง นี่คันเราสิปรับ ต้องการภาพไปใส่นี่ ดันขึ้นดันลงดันลงมันสิขึ้น ดันขึ้นมันสิลง หมุนซ้าย หมุนซ้ายหมุนขวาเราก็กดตัวนี้นี่ เวลาควบคุม อันนี้เปิดแล้วบ่กล้อง
เปิดแล้ว ร้อนแรงเดะนี่ตา
เหยียบติล่ะ
เอ้า
คือบ่ไปทางพุ่น มันแน่นมันสิแน่นโพด
แล้วเกิบผู้ใดน่ะนั่น
ภาพมันได้อยู่บ่
มันนางว่าภาพมันแตกเด้นางถ่ายใหม่เด้นี่
เก็บเก่ามาถ่าย
เดี๋ยวเธอค่อยมาเบิ่งก็ได้ว่ามันได้หรือมันบ่ได้
ถ่ายว่า เป็นนิดก็โหลดกัน เป็นก็บ่ได้
หาบ่ได้บ่